ที่มาและความสัมพันธ์ หมวกนิรภัยออกแบบมาเพื่อดูดซับแรงกระแทก ช่วยลดความรุนแรงของการบาดเจ็บที่ศีรษะ สมอง และใบหน้า ซึ่งอาจเกิดขึ้นจากการล้มหรือการชน ซึ่งการบาดเจ็บที่ศีรษะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆ จากอุบัติเหตุทางถนน การสวมหมวกนิรภัยจึงเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการลดความเสี่ยงนี้ ในหลายประเทศมีกฎหมายบังคับให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์และผู้โดยสารต้องสวมหมวกนิรภัยเพื่อความปลอดภัยของทุกคนบนท้องถนน ดังนั้นการสวมหมวกนิรภัยทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น และสามารถเพลิดเพลินกับการขับขี่ได้อย่างเต็มที่ ไฮไลท์ของโครงงานอยู่ที่การเลือกตำแหน่งที่จะติดประชาสัมพันธ์และการออกแบบทำป้ายประชาสัมพันธ์ สถานที่ติดประชาสัมพันธ์ภายในมหาวิทยาลัยศิลปากร ตึกวิทย์ 4 ตึกรวท ตึกวิทย์ 1 ตึกกระทะ ตึกคณะอักษร ตึกวิทย์ 3 ตึกคณะเภสัช ตึกวิศวะ หอพักหญิง ตึกหม่อมปิ่น โรงยิม Engineering Design Process 1. กำหนดปัญหาและวัตถุประสงค์ ปัญหา ปัญหาหลักคือการที่ผู้คนยังคงไม่สวมหมวกนิรภัยอย่างสม่ำเสมอ แม้จะรู้ถึงความสัมพันธ์ วัตถุประสงค์ สร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการสวมหมวกนิรภัย เปลี่ยนพฤติกรรมให้ผู้คนหันมาสวมหมวกนิรภัยอย่างสม่ำเสมอ พัฒนาสื่อการสอนที่น่าสนใจและเข้าใจง่าย 2. รวบรวมข้อมูล กลุ่มเป้าหมาย กำหนดกลุ่มเป้าหมายหลัก เช่น เด็กนักเรียน วัยรุ่น ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ ศึกษาพฤติกรรม ความรู้ และความเชื่อเกี่ยวกับการสวมหมวกนิรภัยของกลุ่มเป้าหมาย ปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อการตัดสินใจสวมหมวกนิรภัย เช่น ความสะดวกความสบาย ความสวยงาม ค่าใช้จ่าย สื่อการสอนที่มีอยู่ ศึกษาสื่อการสอนที่เคยมีการนำมาใช้ และประเมินผลการดำเนินงาน
ข้อที่ 3 ออกแบบแนวทางแก้ไข แนวคิดหลัก เลือกแนวคิดหลักที่สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย พัฒนาสื่อการสอนที่หลากหลาย เช่น วิดีโอแอนิเมชัน จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วม เช่น การประกวดวาดภาพ ช่องทางการสื่อสาร เลือกช่องทางการสื่อสารที่เหมาะสม 4. พัฒนาต้นแบบ การสร้างสื่อการสอน ผลิตสื่อออนไลน์การสอนได้ตามที่ออกแบบไว้ ทดสอบกับกลุ่มตัวอย่าง นำสื่อไปทดสอบกับกลุ่มตัวอย่างเพื่อปรับปรุงแก้ไข ข้อ 5 ทดสอบและประเมินผล ทดสอบในสถานการณ์จริง นำสื่อการสอนและกิจกรรมไปใช้ในโรงเรียนหรือชุมชน ข้อ 6 นำไปใช้ในวงกว้าง เผยแผ่สื่อการสอน เผยแผ่สื่อการสอนผ่านช่องทางต่างๆ จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอเพื่อสร้างความตระหนักรู้
ติดจริง ติดดีไหม
อืม
ไม่เป็นไรตัดได้แล้วเสียงคือ เออ เริ่ม
กินอะไร
กินทอด